สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ แห่แชร์คลิปพันตำรวจตรีร้องเพลงเสียงดี-ราวนักร้องอาชีพ เตือนสติพวกเมาแล้วขับนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ ใครๆก็พยายามออกมาเตือน ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังอย่างที่สุด เพื่อรักษาชีวิตตัวเองและคนอื่นไว้ ล่าสุดมีการเผยแพร่คลิปนายตำรวจถึงขั้นออกมาร้องเพลง เมาขับจับจริง เตือนสติ โดยผู้ขับร้องคือพันตำรวจตรี พัชรศิษฐ์ พวงสวัสดิ์ คำร้องทำนองโดยนมิตรณัฐพล และเรียบเรียงโดยตูนน้อยสว่างอุบล หลังมีคนเข้าไปฟังเพลงจากคลิป ต่างก็ชื่นชมว่าตำรวจเสียงดี ร้องเพลงเพราะมาก ราวกับนักร้องอาชีพ และช่วยกันแชร์เพลงดังกล่าวด้วยนะครับ ยังไงติดตามชมคลิปในด้านท้ายนะครับ ผมจะแนบลิงก์ของคลิปเพลง เมาขับจับจริง ไว้ด้านล่างนะครับ ลองติดตามรับฟังรับชมกันได้นะครับ